สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับ บรรยากาศนกเขานะคะ ที่ เราทำคลิปไปแล้วนะคะ อันนี้ช่วงที่เขาเปลี่ยนเวรกันนะคะ เมื่อกี้ ตัวหนึ่งเพิ่งมา ให้น่าจะให้อาหารลูกนกค่ะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะเปลี่ยนเห็นไหมคะ เขาจะกลับมาแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเขาก็จะเดิน เรื่อยๆขึ้นมาตรงนี้ แล้วเขาก็จะมากกลูกนกหรืออยู่ตรงแบบนี้นะคะ ลูกนกเขายังไม่แข็งแรงนะคะ นี่ หรือคอยมาป้อนอาหารนะคะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าเขาจะเดินเข้ามาตอนไหนนะคะ นี่ เป็นบรรยากาศหลังห้องนะคะ หลังคอมเพรสเซอร์แอร์เราเลย เดี๋ยวเขาก็จะเดินเรื่อยๆมานะคะ เดี๋ยวเรารอดูก่อนเนาะ ว่าจะใช้เวลากี่นาที เราไม่ได้ทำอะไรนะคะ เห็นไหมคะขยับมาแล้วค่ะ แล้วเขาจะมาแล้วเขาจะบินไปด้านไหนเดี๋ยวรอดูนะคะ ทุกที่จะทำในกระถางผักรอบนี้ เห็นไหมคะ เขาบินลงต่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาข้างบน นี่เขาอยู่ตรงกระถางผักเห็นไหมคะ ตรงกอต้นกะเพราเรานะคะ เดี๋ยวเขาจะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เขาจะเรียกอีกตัวสลับกัน ยังเรียกอีกตัวมานะคะ ยังไม่ได้มา กกลูกนกเลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศธรรมชาตินกเขานะคะ ลูกนกสองตัวนะคะ บินมาแล้วค่ะอีกตัวสลับกันแล้ว หรือเขาจะมาหาอาหารนะคะ นี่ เขาก็จะสลับกันออกไปหาอาหารนะคะ แล้วกลับมาหาลูกนกเขานะคะ แบบนี้นี่ โอ้เขาบินมาแล้วค่ะ แล้วเราก็เห็นในที่สุดนะคะ ภาพที่เรารอคอย แม่นกกลับมาหาลูกนกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ มาแล้วน่ารักมาก เขาบินมาเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะขันบอกอีกตัวว่ามาแล้วนะ นี่น่ารักแบบนี้เลย ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เราเอาบรรยากาศสดๆมาให้ดูเลย